สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเปิดกาชาเฉินเฉินแดงกันนะครับ ต้องเอาเลนมาล่อนะ หวังว่าการที่เอาเลนมาล่อจะสามารถให้เฉินเฉินออกมาได้เร็วกว่า
自分の運命が
ที่คิดไว้
気になりますか？
กาชาก็เฉินเฉินกับเรน นี่มีตู้เรนด้วย มา แต่เราจะเปิดเฉินเฉิน โอ้ ไม่มีเลยดีกว่า เลย นิ่งกิฟ นิ่งกิฟ โดนเนื้อเต็มๆ โอ้โห สี 5เหตุผลที่ผมไม่ได้มีกาชาเหลือ เพราะว่า ผมแอบไปเปิดลาเนีย แล้วก็141มั้งถ้าจะไม่ผิด แต่อย่างน้อยก็ได้ลาเนียมา แต่นี่คือ โดนเต็มๆเลย 90 100 เฮ้141อีกแล้ววันเนี้ย 120ทำไมเฉยๆมันได้ยากจังวะ โอเค อ่ะหนึ่งอย่างน้อยก็141ก็น่าได้แหละนะ มันต้องได้แหละนะ ได้แหละโอกาส 75% อ่ะ เปิดเลยไม่ได้รอ 1 2
静寂の中に真の強さが隠されているのです。
เสใช่เลยล่ะ โอเค
この憲法はみんなを救うためにあるのです。
ถือว่าตรงเรท141โอเคถือว่า 75% นี้ยังโอเคอยู่นะครับ โอ้มา141เลยเลนโอ้ แย่จาก สงสัยชาชุด ดูซิว่าเฉินเฉินคุยอะไรบ้าง
用意できました。
ไม่มีบทเหรอ ขอดูก่อน มีไอรีนป้า
なぜ村で問題を起こした者たちを簡単に解放するのですか？また悪さをするに決まっています。
โอ้
チェンチェン、私たちのように力を持つ者の義務は彼らを懲らしめることではありません。力はその権利にすらなりはしない。力を行使することだけが悪を消し去る方法じゃないさ。あんたの師匠のリーならよくわかってるはずだよ。
団長も師匠も分かっていたんですね。憎しみや暴力では世界を変えられないと。
行こう。
ไม่มีเหรอ บทสนทนา น่าจะมีกับลี นึกว่าจะมีกับเลนด้วย แต่มีแค่เลนป้า แค่คนเดียวเอง แย่จัง โอเค แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้เฉยๆมาแล้วล่ะ ก็เอาไว้ลงเลท8 บอสโอโรจิ หรือ แนะนำไม่ข้ามนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีไทโอหรือว่าเฉินเฉินฟ้าที่ปั้นมาแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ แต่ผมเปิดเพราะว่าอยากเอาโคเด็ก แล้วก็สะสมตัวละครแค่นี้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ